ครับก็จะขออนุญาต เริ่ม การนำเสนอบทความเลยนะครับ ในห้องที่หนึ่งนะครับหัวข้อคือรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชสยามการปฏิรูปกฎหมายและการศาลนะครับ ผมคิดว่าวันนี้คงเป็นเป็นความโชคดีนะครับที่จะได้ฟังนักประวัติศาสตร์พูดถึงกฎหมายนะครับและก็จะได้ฟังนักกฎหมายพูดถึงประวัติศาสตร์นะครับก็ ผมขอไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมขอเรียนเชิญอาจารย์ ปิยดา ชลวรนะครับจากมหาวิทยาลัยพิษุณีคังนะครับคณะนโยบายศึกษา เรียนเชิญอาจารย์เลยครับ
สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ขออภัยในความล่าช้านะคะ ในบทความนี้บทความนี้จะไม่มี PowerPoint นะคะ จะเป็น paper มี paper ที่พิมพ์ออกมา สักประมาณสิบชุดนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากได้ก็ มาเอาได้ค่ะ เอกสารเต็มเนี่ยได้ตีพิมพ์ลงในวารสาร ที่ชื่อว่าดุสมิแลนะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ วันนี้ก็จะพูดในเรื่องในย่อๆของบทความเรื่องนี้นะคะ ไทเทลก็คือการปฏิรูปกฎหมายและการศาลในเจ็ดหัวเมืองมาลายูในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่สิบเก้า ถึงต้นศตวรรษที่ยี่สิบ ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ซึ่งเป็นระยะแรกของการตั้งระบบเทศาภิบาล หัวเมืองมาลายูทั้งเจ็ด คือปัตตานี ยะลา หนองจิก ยะหริ่ง สายบุรี รามัน และระแงะ ถูกรวมเข้ากับมณฑลนครศรีธรรมราช โดยมีพระยาสุขุมในวินิตหรือปั้นสุขุม เป็นข้าหลวงมณฑลคนแรก พระยาสุขุมในวินิตเริ่มเตรียมการปฏิรูปการเมืองในแถบเจ็ดหัวเมือง โดยปรับเปลี่ยนโครงสร้างการเมือง การเก็บภาษี กฎหมาย และการศาลไปพร้อมๆกัน พระยาสุขุมยังดำรงตำแหน่งข้าหลวงพิเศษเจ็ดหัวเมืองในช่วงแรก จึงมีบทบาทมากในการปฏิรูปการปกครองในบริเวณนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ได้เปลี่ยนสถานะของหัวเมืองทั้งเจ็ดเป็นบริเวณเจ็ดหัวเมือง และออกกฎข้อบังคับการปกครองรศหนึ่งสองศูนย์ ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนโครงโครงสร้างการบริหาร การเก็บภาษีและกฎหมายครั้งใหญ่ โดยให้อำนาจข้าหลวงบริเวณในการปกครองดูแลบ้านเมืองและควบคุมความประพฤติของเจ้าเมือง และเมื่อเห็นว่ามีความพร้อมแล้ว จึงแยกบริเวณเจ็ดหัวเมืองออกจากมณฑลนครศรีธรรมราช ตั้งเป็นมณฑลปัตตานีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก เพราะฉะนั้นระยะเวลา สิบ ปีในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งเก้าศูนย์หก จึงถือได้ว่าเป็นทศวรรษอันยาวนานของปัตตานี ด้วยเนื่องจากเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเมืองและสังคม ซึ่งส่งผลมาถึงปัจจุบัน นโยบายการปฏิรูปกฎหมายและการศาลที่สยามทำในเจ็ดหัวเมืองนั้น ไม่แตกต่างกับนโยบายที่ทำในหัวเมืองอื่นๆ คือการสร้างศาล คุก และแต่งตั้งผู้พิพากษาและอัยการ และให้ใช้บทกฎหมายไทยให้เหมือนกันทั่วประเทศ แต่สิ่งที่เจ็ดหัวเมืองแตกต่างจากภูมิภาคอื่น ก็คือประชาชนส่วนใหญ่เป็นมุสลิม แต่เดิมเมื่อเกิดกรณีพิพาทระหว่างมุสลิมด้วยกัน คู่ความมักไปฟ้องที่ศาลศาสนา หรือโดยมีโต๊ะครูหรือโต๊ะกาลีเป็นผู้พิพากษา กฎข้อบังคับเกี่ยวกับการศาลที่ออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ยังคงศาลศาสนาหรือศาลโต๊ะกาลีเอาไว้ แต่ให้รวมเข้ามาอยู่ภายใต้การระบบการศาลของไทย ซึ่งมีผลมาถึงปัจจุบัน การศึกษาเรื่องของกฎหมายและการศาลในเจ็ดหัวเมืองที่ผ่านมา มีการตีความที่แตกต่างกัน คือฝ่ายที่มองว่าการที่สยามเข้าไปปกครองนั้นหมายถึงการปรับปรุงและปฏิรูป กับฝ่ายที่มองว่านั่นไม่ต่างอะไรกับการปกครองแบบอาณานิคม อย่างไรก็ตามการตีความที่แตกต่างที่จำกัดอยู่ในแง่การเมืองอย่างเดียว ทำให้เรามองไม่เห็นมิติอื่น เช่นในแง่กฎหมายและสังคม บทความนี้จะศึกษาลึกลงไปในรายละเอียดของการปฏิรูปในช่วง สิบ ปีแรก ว่าทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในกระบวนการศาลในเจ็ดหัวเมืองอย่างไร โดยดูจากบันทึกคดีความในตอนนั้น เมื่อพระยาสุขุมเดินทางไปตรวจราชการในหัวเมืองทั้งเจ็ดในปี หนึ่งแปดเก้าหก ได้พบปัญหาหลายประการเกี่ยวกับการใช้กฎหมายและการว่าความ เช่น การพิพากษาคดีไม่เป็นแบบแผน บางคดีฟ้องร้องที่ศาลเมือง บางคดีฟ้องร้องที่ศาลข้าหลวง บางคดีก็ใช้กฎหมายศาสนา บางคดีใช้กฎหมายกรุงเทพ ไม่มีมาตรฐาน ตัวบทกฎหมายเองก็ไม่เป็นธรรมและขัดกับกฎหมายของสยามที่ใช้อยู่ในขณะนั้น การลงโทษไม่เป็นแบบแผน เจ้าเมืองสามารถลงโทษได้ตามอำเภอใจ จากปัญหาต่างๆ ได้นำไปสู่ร่างข้อบังคับสำหรับศาลเมืองแขกเจ็ดหัวเมืองสิบประการ ซึ่งพระยาสุขุมเสนอต่อกรมหลวงดำรงในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ใจความสำคัญของข้อบังคับนี้คือให้แต่ละเมืองตั้งศาลเมืองขึ้นหนึ่งศาล หัวเมืองใดมีอาณาเขตกว้างก็ให้มีศาลอำเภอเพิ่ม และให้มีกำหนดเวลาเปิดปิดศาลที่แน่นอน ห้ามไม่ให้ชำระความอื่นนอกจากที่ศาล ให้ข้าหลวงกับเจ้าเมืองเลือกตุลาการที่เหมาะสมเมืองละสามคน เป็นพุทธและอิสลามปนกัน เมื่อจะตัดสินต้องลงชื่อไม่ต่ำกว่าสองคน กฎหมายยังให้อำนาจข้าหลวงค่อนข้างมากในการแนะนำและสอนวิธีการจัดศาลแก่เจ้าเมืองและตุลาการ ส่วนระบบการอุทธรณ์ หากจำเลย หากโจทก์และจำเลยไม่พอใจคำตัดสินของศาลเมือง สามารถอุทธรณ์ได้ที่ศาลมณฑลในเมืองสงขลา และให้มีการเก็บค่าธรรมเนียมศาลไม่ว่าจะตัดสินตามกฎหมายอิสลามหรือกฎหมายไทย เรื่องสำคัญอีกเรื่องคือการใช้กฎหมาย กฎหมายให้ใช้อำนาจให้ใช้พระราชกำหนดกฎหมายกรุงเทพ แต่ถ้าเป็นคดีแพ่งระหว่างมุสลิมด้วยกัน เช่น คดีมรดกหรือคดีหย่าร้าง ศาลสามารถตัดสินตามกฎหมายอิสลามได้ แต่ก่อนจะตัดสินต้องนำคำตัดสินเสนอเจ้าเมือง และเจ้าเมืองหารือหารือข้าหลวงประจำเมืองอีกที ยกเว้นเป็นคดีเล็กๆ ให้ตัดสินโดยใช้เสียงส่วนใหญ่ กฎข้อสุดท้ายคือให้โอกาสราษฎรฟ้องกล่าวหาโทษศรีตะวันกรมการหรือข้าราชการ ซึ่งเปรียบได้กับปลัด โดยให้ฟ้องที่ศาลเมือง กฎใหม่ที่พระยาสุขุมเสนอมานี้ได้รับความเห็นชอบจากรัชกาลที่ห้า เพียงแต่พระองค์ทรงเตือนว่าให้ให้เลือกข้าหลวงให้ดี เพราะข้าหลวงมีอำนาจมาก และให้ระวังเรื่องการใช้กฎหมายอิสลาม โดยสยามได้ดูแบบอย่างการตัดสินคดีความในโต๊ะกาลีจากรัฐที่เป็นรัฐอารักขาของอังกฤษก็คือเช่นเปรักและปีนัง ศาลโต๊ะกาลีหรือศาลศาสนาอิสลามจริงๆน่าจะมีอยู่แล้วในเกือบทุกหัวเมืองก่อนที่พระยาสุขุมจะเข้ามาตรวจการ แต่รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นมีข้อมูลน้อยมาก จากใบบอกหรือรายงานที่ส่งถึงกระทรวงมหาดไทยในเวลานั้น สยามเห็นว่าการพิจารณาคดีของศาลโต๊ะกาลีก็ควรได้รับการปรับปรุง เนื่องจากเท่าที่ผ่านมาแต่ละเมืองมีโต๊ะกาลีเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง คน เป็นผู้ทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษา โต๊ะกาลีตัดสินแล้วเป็นเด็ดขาด อุทธรณ์ไม่ได้ คนจึงมักอุทธรณ์ไปยังที่ต่างๆ เช่น ฟ้องกับเจ้าเมือง ปลัดเมือง หรือโต๊ะกาลีเมืองอื่น ทำให้เกิดความยุ่งเหยิง และด้วยความที่การตัดสินของโต๊ะกาลีไม่มีมาตรฐาน โทษอย่างเดียวกันแต่ละเมืองมักตัดสินไม่เหมือนกัน ทำให้ราษฎรเดือดร้อน คู่ความบางคนจึงเลือกที่จะใช้กฎหมายไทยแทน เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้พระยาสุขุมจึงเรียกประชุมโต๊ะกาลีและโต๊ะหยี เพื่อแก้ปัญหา โดยกฎหมายเกี่ยวกับศาลโต๊ะกาลีมีสาระสำคัญอยู่ที่การกำจัดอำนาจทางตุลาการของเจ้าเมืองและเปลี่ยนถ่ายอำนาจไปให้กับโต๊ะกาลีหรือโต๊ะครูด้านศาสนาในท้องที่ทำหน้าที่เป็นอนุตุลาอนุญาโตตุลาการ อีกทั้งยังให้คู่ความเป็นคนเลือกโต๊ะกาลีด้วยตนเองเพื่อตัดปัญหาการร้องเรียนว่าโต๊ะกาลีที่มีอยู่ประจำประจำนั้นตัดสินไม่เป็นธรรม อย่างไรก็ตามในกฎหมายนี้โต๊ะกาลีไม่ได้อำนาจไม่ได้มีอำนาจเด็ดขาดในการตัดสินยังต้องให้ผู้พิพากษาศาลทั่วไปลงชื่อกำกับถึงจะเป็นการสิ้นสุดกระบวนการว่าความ ในช่วงแรกโต๊ะกาลียังไม่มีเงินเดือนเหมือนข้าราชการทั่วไป ได้เงินเดือนตอบแทนได้เงินตอบแทนจากค่าธรรมเนียมศาลเป็นครั้งๆซึ่งผิดกับโต๊ะกาลีในรัฐอื่นภายใต้การปกครองของอังกฤษเช่นโต๊ะกาลีในเปรักและเซมบิลันถือเป็นข้าราชการกินเงินเดือน จะขอข้ามไปนะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา การว่าความในยุคแรกนั้นเป็นอย่างไร คดีความในศาลโต๊ะกาลีจากรายงานของหลวงบริรักษ์ภูเบศรในรศหนึ่งสองสองหรือคศหนึ่งเก้าศูนย์สาม คดีที่มีการฟ้องร้องมากที่สุดคือคดีหย่าร้างรองลงมาคือคดีมรดกและคดีชายชู้ซึ่งมีไม่มากนัก หลังจากที่มีการประกาศใช้กฎรศหนึ่งสอง หนึ่งสองศูนย์ในปลายปีหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ก็เริ่มมีการว่าความในศาลทั่วไปและในศาลโต๊ะกาลีตามที่พระยาสุขุมเสนอ การว่าความในศาลในยุคแรกนั้นเป็นอย่างไรในที่นี้จะยกตัวอย่างของในเมือง รามันและยะลามาเป็นกรณีศึกษา สิ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคดีความต่างๆในเจ็ดหัวเมืองหลังจากมีการออกกฎรศหนึ่งสองศูนย์แล้ว คือมีการฟ้องร้องระหว่างเจ้าเมืองกับราษฎรเกิดขึ้นหลายคดี แต่เดิมเจ้าเมืองในเจ็ดหัวเมืองเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในเมืองของตน มีอำนาจตัดสินคดีความตามที่ราษฎรอุทธรณ์มาและสำเร็จโทษ แต่เมื่อมีกฎใหม่เจ้าเมืองจำเป็นที่จะต้องอยู่ภายใต้ระบบศาลด้วยกันระบบศาลด้วย เมื่อราษฎรไม่พอใจหรือมีข้อพิพาทกับเจ้าเมืองราษฎรมีสิทธิ์ที่จะฟ้องเจ้าเมืองได้ ในทางกลับกันเจ้าเมืองก็มีสิทธิ์ฟ้องราษฎรได้เหมือนกันตามกระบวนการศาล ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยสองมีชายเชื้อสายมาลายูคนหนึ่งชื่อนิควร ร่วมกับบ่าวไพร่ของตน ยื่นฟ้องพระยายะหริ่งและผู้ช่วยเจ้าเมืองชื่อพระยาโยธานุประดิษฐ์และแม่กองเมืองยะหริ่ง คดีที่หนีควรกับพวกยื่นฟ้องต่อศาลแพ่งมีจำนวนกว่าหนึ่งร้อยคดี ซึ่งล้วนเป็นคดีที่ค้างมาเมื่อสิบปีที่แล้ว คดีนี้ย้อนหลังไปได้เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ในครั้งนั้นหนีควรและบ่าวไพร่ฟ้องต่อเจ้าเมืองสงขลาว่าพระยายะหริ่งยกพวกปล้นบ้านหนีควรฆ่าลูกเมียและบริวารของเขาตายแล้วก็รับริบทรัพย์สินไป หนีควรแค้นใจมาก ขอให้พระยาสงขลาดำเนินคดี ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยหัว